ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา สมรภูมิแห่งความหลอนเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะคุณหนึ่ง
ก็เรื่องนี้อย่างที่ผมนะถ้าใครเป็นสมาชิกในกลุ่มเกียร์แปดโกสแฟมิลี่เนี่ยจะเห็นผมลงรูปไปเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยจะลงรูปผมถ่ายคู่กับคนม้งคนหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งคนม้งคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ม้งรุ่นลูกนะครับของรุ่นพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเป็นรุ่นลูกก็คืออ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เคยรับใช้อดีตเจ้านายเก่าผมนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ต้องเท้าความไป เมื่อสักอ่าปีสองปีที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่า อ่าก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าที่รายการของคุณแจ็คนะครับ
อืม
ชื่อเรื่องนายเล่าให้ฟังเรื่องนี้สมรภูมิแห่งความหลอนเนี่ยจะเป็นจะเป็นเรื่องต่อจากนั้นนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะพูดไปเถอะเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะดูไม่ไม่เวอร์วังอลังการอะไรเรื่องนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ เขาประสบพบเจอกันมาจริงๆแล้วคนที่อยู่เหตุการณ์ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่จริงๆนะครับ
อืม
ก็คือ อ่าผมจะขอเท้าความถึงครั้งแรกที่ผมเคยเล่าในรายการคุณแจ็คนะครับคือรายการคือเรื่องนายเล่าให้ฟังนะครับ
อืมอืมครับ
ก็เรื่องนั้นเนี่ยนายผมเนี่ยคือแต่ก่อนผมผมเคยเป็นทหารไงแล้วผมก็ไปขับรถให้กับนายท่านนี้นะครับนายท่านนี้เนี่ยสมัยปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยแกจบนักเรียนนายร้อยพิเศษ
อืม
ก็คือจบมาหนึ่งปีเรียนเรียนเรียนหนึ่งปีนะครับถ้าเป็นนายร้อยหลักจปรเนี่ยเขาจะเรียนห้าปีนะครับแต่นี่คือในร้อยพิเศษเรียนแค่ปีเดียวแล้วจบออกมาเนี่ยเพื่อที่จะผลิตนายทหารเนี่ย
ครับ
ไปช่วยรบกับผกคที่เขาค้อนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนายผมเขาจบปีหนึ่งเจ็ดเขาก็ได้ไปอยู่ที่เขาค้อนะครับได้ไปเจอเหตุการณ์หลอนๆสองเหตุการณ์คือโดนซุ่มโจมตีนะครับโดนซุ่มโจมตีครั้งแรกแกก็รอดมาได้เพราะคำว่าวิญญาณ
อืม ครับ
มาช่วยไว้นะครับครั้งที่สองนะครับอันนี้เป็นเหตุสะเทือนใจของแกมากคือแกเห็นสายข่าวเนี่ยโดนยิงตายต่อหน้าต่อตา
อืม อืม
มันก็ยิ่งทำให้แกแบบพบกับความสะเทือนใจไปแบบกันใหญ่อะมันก็เลยมีเรื่องเล่าต่อๆมาก็คือแบบแกก็รับเลี้ยงลูกสายข่าวนะครับจนแบบลูกสายข่าวโตมาจนเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยเล่าหลายๆเรื่องไว้ในรายการพี่แจ็คและก็ต้องลองไปตามฟังกันดูนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะเล่ามาภาคต่อก็คือนายหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเหตุการณ์วันที่แกเห็น สายข่าวโดนยิงตายต่อหน้าต่อตาแกก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันทำใจไม่ได้อะใจมันเริ่มเคว้งคว้างแล้วแกก็เลยรายงานรายงานผบ.ร้อยคือผู้บังคับกองร้อยเนี่ยบอกว่าเนี่ยเห็นผมเห็นนู่นนี่นั่นแกก็ขอเปลี่ยนภารกิจได้ไหม
อืม
นายซึ่งผบ.ร้อยบอกเออถ้างั้นเดี๋ยวมึงเปลี่ยนภารกิจก็ได้เดี๋ยวกูส่งมึงไปคุ้มกันทหารช่างกับทีมวิศวะที่เขาตัดถนนนะครับขึ้นเขาค้อ
ครับ
ณเวลานั้นนะครับ
อืม
นายแกก็ตอนนั้นน่ะนายแกก็มีคู่หูอยู่คนหนึ่งคือผู้ใหญ่มงรุ่นพ่อซึ่งซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะผู้ใหญ่มงแกก็อายุประมาณสามสิบ สามสิบปลายๆแหละ ผู้ใหญ่มงคนนี้จะคอยเป็นล่ามนะครับ คุยกับพวกคนมงอ่ะ เวลาที่ไปไหนปุ๊บเนี่ยคนมงฝั่งไหนที่เข้ากับทางรัฐบาลเนี่ยผู้ใหญ่มงแกก็จะรู้หมดแล้วก็
อืม
คนมงฝั่งไหนที่เข้ากับทางผกคอะไรอย่างเงี้ยคือต่างฝ่ายต่างหาแนวร่วมที่จะมาเข้าฝั่งเดียวกันให้ได้เยอะที่สุดนะอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนายนะครับหลังจากที่แกได้รับภารกิจเนี่ย แกก็เลยนำทหาร ชุดชุดของแกที่แกควบคุมอยู่เนี่ยไปเปลี่ยนกับอีกชุดหนึ่งซึ่งทหารชุดนั้นเนี่ยเขาเขาคุ้มกันทีมทหารช่างเนี่ยมา เป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว
อืม
ก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกำลังพลนะครับเขาก็เลยไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกำลังพลกันปุ๊บเนี่ยหลังจากที่นู่นนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ปฏิบัติภารกิจตามเดิมก็คือคุ้มกันทีมวิศวะที่เขาจะคอยไปดูว่าถนนจะตัดไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ตรงไหนเป็นไหล่เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถนนที่จะตัดขึ้นเขาค้อสมัยนั้นเขาบอกว่าตัดยากมากเพราะว่าจะมีการซุ่มโจมตีของผกคอยู่ตลอดเวลา เออจะมีการแบบ บาดเจ็บล้มตายกันเรื่อยๆแกก็หลังจากที่แกปฏิบัติภารกิจมาได้ระยะหนึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเหตุซุ่มโจมตีนะแต่วันนั้นเนี่ย แกได้ ไปกับทีมวิศวะคือทีมที่เขาสำรวจถนนนะเพื่อที่จะตัดดูที่ว่าเราจะตัดถนนไปเส้นทางไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
แกก็เดินไปสำรวจด้วยกันตอนนั้นมีวิศมีทีมวิศวะไปประมาณสามคนแล้วก็มีทหารคุ้มกันอีกห้านายนะครับก็เลยเดินเดินสำรวจไปเดินสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าช่วงที่กำลังเดินสำรวจอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่าไปเจอพระธุดงค์รูปหนึ่งเนี่ย
อืม
กำลังนั่งปักกลดอยู่ ตัวของตัวของนายแกก็เฮ้ยมันแปลกๆว่ะอันนี้มันเขตแบบที่เขาสู้รบกันอาจจะมีพระธุดงค์จากไหนมา
ครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าแกใจหนึ่งก็กลัวเป็นสายข่าวของทางนู้นปลอมตัวเป็นพระมาแต่ดูจากลักษณะที่เราพินิจพิเคราะห์รูปพรรณสันฐานเนี่ย ซึ่งลักษณะของท่านเนี่ยเป็นพระที่น่าเลื่อมใสมากคุณเป้ คือแบบท่านแบบกิริยาท่านนี่คือแบบสงบเสงี่ยมมาก
อืม
นายก็เลยบอกป่ะ ยังไงไงก็เห็นแก่พระเหลืองก็คือไว้มันไว้ใจใครใครไม่ได้อยู่แล้วล่ะในวินาทีเนี้ยแต่เห็นแก่พระเหลืองก็ลองไปก้มกราบกันดูแบบนมัสการท่านนะก็เลยทั้งหมดนะ
ครับ
ก็เลยไปนมัสการ คุณเป้เชื่อไหมว่าพวกเขาเนี่ยทหารทหารหกนายกับพลเรือนอีกสามเนี่ย เดินเข้าไปกราบพระพร้อมๆกันนะ
อืม
คุกเข่าเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยเหมือนที่เรากราบเนี่ยกราบลงพร้อมกันในขณะที่กำลังกราบครั้งแรกเลยเนี่ย พอทุกคนเนี่ยหน้าหมอบลงไปที่พื้นเนี่ย
เออ
ปรากฏว่ามีเสียงวีดวิ่งผ่านหัวไป
เออ
วีด
อุ๊ย
บึ้ม
ครับ
รู้เลยเลยว่าโดนซุ่มยิงด้วยจรวด อาร์ พี จี
อืม
ซึ่งมันวีดข้ามหัวเราไปเนี่ย นายก็เฮ้ยโดนโจมตีคือรู้แล้วว่าตอนนั้นโดนโจมตีแกก็เลยแบบหาที่กำบังนะครับแล้วก็ประมาณปะทะกันนะปะทะกับฝั่งนู้นได้ได้สักประมาณ สี่ห้านาทีจนเสียงปืนฝั่งนู้นเงียบไปนายก็ออกคำสั่งว่าคุ้มคุ้มกันพระคุ้มกันพระ ก็ทุกคนก็ลืมไปเลยนะว่าเรามากราบพระกันตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยมองหา มองหาพระธุดงค์รูปนั้นซึ่งอยู่ห่างกันแค่ประมาณวาเดียวอ่ะ
อือ
แต่ปรากฏว่าคุณเป้
เออ
กดเอ่ยกาน้ำเอ่ยพระเพอะนี่หายไปแบบ ไม่เห็นมีร่องรอยของท่านเลยอ่ะ
ฮะอ้าว ไปไหนอะ เออ
ตอนแรกจะบอกว่าท่านวิ่งหนีแต่เออถ้าท่านวิ่งหนีก็ไปแต่ตัวแล้วกดที่ท่านมัดกับเชือกไว้อะไรไว้อย่างเงี้ย
อืม ๆ
มันก็น่าจะอยู่ถูกถูกต้องไหม
ครับ
อ่าแต่นี่คือทุกอย่างหายไปกับตาหายวับไปกับตาแล้วมันทำให้แกคิดว่าเมื่อกี้นี่เราเจอกับอะไร
อืม
เออแล้วคือตอนนั้นน่ะแกยังแบบงงนะทุกคนที่อยู่ในทีมนั้นคืองงมากอ่ะจนหลังจากที่เสียงปืนมันสงบลงเขาก็เลยเดินไปเคลียร์พื้นที่นะครับพอไปเคลียร์พื้นที่ปุ๊บปรากฏว่าผกคมีทั้งหมดสี่นายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมด
ครับ
มันทำให้เลยมันทำให้ใจแกคิดว่าเฮ้ยจะเป็นพระธุดงค์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงคือความคิดในสมองของแกตอนนั้นมันตีกันไปมั่วซั่วหมด
อืม ๆ
แล้วทีเนี้ยวิศวะคนหนึ่งนะที่แกจบเรียนเรียนจบวิศวะมาแกก็บอกว่าเฮ้ยผู้หมวดเราเราเชื่อไว้หน่อยก็ดีนะเผื่อท่านอาจจะเป็นเทวดาจำแลงกายมาช่วยพวกเราให้รอดพ้นจากผกคหรือเปล่า
อืม ครับ
เออแล้วทีเนี้ยตัวของนายแกแกพอแกคิดได้อย่างนั้นนะแกก็บอกว่าถ้าเป็นพระจริงๆเนี่ยท่านถ้าท่านหลบลูกปืนมันก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้แต่ที่นี่คือมันเหมือนกับจุดที่ท่านนั่งอ่ะมันไม่มีร่องรอยเหมือนคนนั่งมาก่อนกดเกิดอะไรก็หายไปอ่ะ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าตอนนั้นมีกำลังใจมากเชื่อเลยว่าคนดีผีคุ้มมันเป็นยังไง
เออ ครับ
อ่าคนดีผีคุ้มอย่างที่นายเคยบอกอย่างที่ตายายเคยบอกกับแกว่าทำไปเถอะความดีผีไม่เห็นไอ้คนไม่เห็นผีเห็นเทวดาเห็น
อืม
อ่าแกก็เลยโอ้โหทีนี้มันก็ทำให้แกเริ่มจะมีขวัญและกำลังใจนะแกก็เลยสั่งให้ไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อไปทางฐานบอกว่าโดนซุ่มโจมตีนะสามารถเก็บผู้ผู้ผกคได้อะไรประมาณเนี้ยหลังจากนั้นก็เคลียร์พื้นที่อะไรกัน
ครับ อืม
เรียบร้อยนะครับมันนี่ก็เป็นเหตุการณ์แรกนะดูเหตุการณ์มันไม่หวือหวานะคุณเต้เหตุการณ์มันจะมาอย่างนี้เลยเรียบๆเลยไม่หวือหวานะครับแล้วแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยแกก็มาปฏิบัติภารกิจตามเดิมทีเนี้ยพอตัดตัดถนนไปได้เรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าขกคนี่มันไม่รู้มันดีเดือดอะไรมันมาซุ่มโจมตีแทบจะตลอดเลยอ่ะ
อืม
คือซุ่มแบบคือการตัดถนนมันก็เป็นไปได้อย่างด้วยความล่าช้าเนาะแถมยังมีฝนตกด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วทุกๆสิบสี่วันนะครับมันจะมีทหารเนี่ยนำเสบียงอาหารมาส่งก็คือประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเนี่ยจะมีทหารเนี่ยนำเสบียงมาส่งตัวนายวันนั้นเนี่ย แกก็หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์แรกมาได้สักระยะหนึ่งเนาะแกก็เลยแบบวันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นครบกำหนดให้ทหารเนี่ยนำเสบียงมาส่งที่ที่ฐานที่แกอยู่ แกก็รอเฮ้ยทำไมวันนี้ เสบียงไม่มาส่งสักทีวะซึ่งหมายกำหนดนะมันคือมันจะต้องมาถึงวันนี้
ครับ
ทางทางนู้นก็แจ้งมาแล้วว่าเสบียงอาหารเนี่ย มันจะมาส่งวันนี้เพราะว่าตอนเนี้ยเสบียงเริ่มจะร่อยหรอแล้วมันไม่มันแทบจะไม่ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย
อืม
ทีนี้ก็แกก็เลยปรึกษากับพวกนายช่างพวกอะไรอย่างเงี้ยบอกเออนู่นนี่นั่นก็คุยกันไปอะไรกันไป วันนั้นเนี่ย แกก็คิดในใจนะว่าถ้าภายในวันเนี้ย เสบียงไม่มาส่งแกเดี๋ยวแกจะต้องส่งทหารออกไปติดตามแล้วล่ะขณะที่แกกำลังนั่งคิดอยู่อย่างนั้นนะมันมีทหารคนหนึ่งวิ่งเข้ามาซึ่งทหารคนนั้นเนี่ย ไม่ใช่ทหารในหน่วยที่แกคุมอยู่ แต่ทหารวิ่งมาโดยสภาพที่สะบักสะบอมมากคุณเป้แล้วก็ส่งรหัสลับกันมาก็คือส่งรหัสลับปุ๊บเนี่ยก็คือรหัสลับตัวนี้จะเป็นรหัสเข้าฐานก็คือทุกคนจะต้องมีรหัสลับถ้าไม่มีไม่มีรหัสลับจะไม่สามารถเข้าฐานกันได้
อืม
เขาก็ส่งเขาก็ส่งรหัสลับวิ่งวิ่งเข้ามาส่งรหัสลับมาเลยว่าเป้เป้เป้
อืม
นายก็ก๊อกก๊อกก๊อกโอเคเข้าใจก็คือเข้ามาได้มีมีอะไรมีอะไรนายทหารที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าผมเป็น
เออ
พลทหารที่ติดมากับรถส่งเสบียงแต่ตอนเนี้ยรถส่งเสบียงโดนซุ่มโจมตีอยู่ถัดอยู่ลูกลูกนู้นน่ะเขาลูกนู้นน่ะถัดไปไม่ไกลมาก
อืม
นายไปช่วยพวกผมหน่อย
ครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าตอนนั้นแกก็เลยเฮ้ย เฮ้ยเสบียงเราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยพาทหารไปประมาณสิบกว่านายวิ่งไปนะคุณเป้วิ่งไปอ่ะวิ่งไปให้ทหารคนนั้นนำทางไปก็วิ่งไปด้วยกันนี่แหละวิ่งไปวิ่งไปได้ประมาณสักประมาณยี่สิบนาทีปรากฏว่าไปเจอรถเนี่ย รถจี๊ปของทหารน่ะถูกซุ่มโจมตีอ่ะมีทหารนอนเสียชีวิตเยอะมากอ่ะประมาณน่าจะหลายนายอ่ะ
อืม เออ ครับ
ตัวแกก็วิ่งเข้าไปเคลียร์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 ดูพื้นที่เนาะปรากฏว่ารถน่ะถูกผกคซุ่มโจมตีแล้วขนเอาเสบียงไปเกือบหมดเป็นพวกข้าวสารพวกของแห้งพวกอะไรอย่างเงี้ยขณะที่แกกำลังเคลียร์ทหารเฮ้ยทหารตายหมดเลยนี่หว่าแล้วแกก็ไปเห็น
โอ๊ยเออ
ทหารคนหนึ่งศพทหารคนหนึ่งนอนอยู่ เฮ้ยนี่มันไอ้ทหารที่มันไปแจ้งกูนี่หว่าแกก็เลยหันรีบหัน
เฮ้ย เฮ้ยเออ
หันมาหา ทหารคนที่นำทางมาปรากฏว่านายทหารคนนั้นหายไปแล้วคุณเป้
เออ ครับ
เฮ้ยนี่มันคนเดียวกันนี่หว่าแกก็ดูยศดูชื่อเนาะซึ่งมันตรงกันน่ะ
อืม
ทีนี้แกก็เรียกผู้ใหญ่มงมาบอกเฮ้ย เป็นฝีมือใครวะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า ผู้ใหญ่มงอ่ะแกก็เลยเดินสำรวจดูบริเวณโดยรอบ แกไปเห็นหมวกอันนึงไหมพรมอันนึง
อืม
หล่นอยู่
ครับ
แกก็เลยโอ้โหไอ้ไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องนายลุยแม่งเลย
อืม
อันนี้ผู้มงมงเป็นคนพูดนะเขาก็เลยผู้ใหญ่มงก็เลยนำทางนะครับนำทางไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งหมู่บ้านเนี้ยชื่อหมู่บ้านจำปีนะครับ
ครับ อืม
อันนี้พูดได้
ครับ
หมู่บ้านจำปีอยู่ที่เขาค้อแหละเขาก็พา พาผู้ใหญ่มงแกก็เลยพาพาไอ้ ทหารเนี่ยเพื่อที่จะไป ไปตามเบาะแสเพราะว่าหมวกมันมีหมวกไหมพรมทิ้งไว้ไงใบหนึ่งที่น่าจะเป็นหล่นจากจากไอ้ผกคแหละก็วิ่งไปพอไปถึง คิดว่าน่าจะถึงหมู่บ้านแล้วนะเพราะว่าจำต้นไม้ได้ จำต้นไม้ได้แต่หาหมู่บ้านไม่เจอ
อืม ออ้าว
ที่มันเส้นทางนี้ไอ้มงมาพามาถูกหรือเปล่าบอกถูกถูกนายถูกถูกคือวิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ
วิ่งวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะหา หาหมู่บ้านเจอ
อืม
จนแบบเหนื่อยอ่อนว่าเฮ้ยมึงมึงบอกกูถูกถูกนายเนี่ยเส้นทางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือ แบบคือหากันอยู่วันนั้นน่ะเกือบเย็นน่ะ
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะมันมีชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะวิ่งออกมา ชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งออกมาเป็นม้งเหมือนกันชาวบ้านเขาก็เห็นเห็นกลุ่มนายเห็นกลุ่มผู้ใหญ่ม้งเนี่ยเขาก็เลยวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าก็ใส่รหัสลับกันมาอีกแหละบอกเป้ก็ก็ก็อะไรอย่างเงี้ยใส่รหัสลับมาปุ๊บเนี่ยก็บอกว่านายนายอย่าเพิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะพอดีพวกผกคอยู่เต็มไปหมดเลยถ้านายเข้าไปตอนเนี้ย
อืม
ตายแน่ๆ
อืม
เขาแจ้งมาอย่างนี้ตัวของนายก็บอกมึงให้กูเข้าไปได้กูยังหาทางเข้าหมู่บ้านไม่เจอเลยก็คือคุยกันพักหนึ่งอ่ะ แล้วทีเนี้ย นายแกก็เลย บอกว่าเฮ้ยมงอะไรยังไงเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยตอนเนี้ยผกคนะเต็มเลย อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยถ้านายเข้าไปคือโดนโดนโดนซุ่มโจมตีแน่ทีเนี้ยเขาก็เลยให้มงคนนั้นนำทางไปก็เลยนำนำนำทางไปคุณเป้เชื่อไหมนำทางไปได้ประมาณสัก ไม่ถึงห้าร้อยเมตรปรากฏว่าเจอหมู่บ้านจริงๆซึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยหากันอยู่ตั้ง
อืม เออ
ตั้งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะหาไม่เจอ
เออ
หาหมู่บ้านไม่เจอ เขาก็เลยซุ่มอยู่พักหนึ่งตอนนั้นวันนั้นก็เลยซุ่มอยู่ปรากฏว่ามีผกคมาน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบ ซึ่ง แกเห็นแล้วว่ามีกระสอบข้าวจากหน่วยที่เขาส่งมาให้แกนะอยู่อยู่ในบ้านหลังนัดหลังที่ผกคเขาซุ่มกันอยู่อ่ะ นายแกก็เลยวิทยุขอกำลังสนับสนุนทางอากาศว่าตอนนี้มีผกคซุ่มโจมตีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ สักพักหนึ่งก็มีการปะทะกันนะคุณเป้
ครับ
ในในในบริเวณหมู่บ้านนั้นแล้วแกแกก็มาคิดว่าถ้าเกิดว่าแกวิ่งเข้าไปตามโดยที่ทะเลอร์ทะล่าเข้าไปเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
อื้อฮือ อืม
อ่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแกกับลูกทีมที่ทหารแค่สิบกว่านายที่แกพามาในวันนั้นน่ะเพราะว่าที่รู้ว่าผกคจากหมู่บ้านนี้ก็คือหมวกไหมพรมใบที่มันหล่นอยู่ตรงจุดเกิดเหตุอ่ะผู้ใหญ่มงจำได้ว่าแกเป็นคน
ครับ อืม
เอาให้ลูกสาวเพื่อนก็คือเพื่อนแกมีลูกไงแล้วก็ เมียของผู้ใหญ่มงก็ถักหมวกไหมพรมน่ะให้เป็นของขวัญ รับรับขวัญหลานอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่า อ่าทางผกคคนนั้นน่ะเขาน่าจะนำหมวกไหมพรมติดตัวไปด้วยแล้วก็ทำร่วงไว้ที่เกิดเหตุ
ครับ
มันก็เลยเป็นเบาะแสที่ทำให้ให้รู้ว่า ผกคประชุมประชุมกันอยู่ที่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านจำปี
อืม
แล้วทีเนี้ยพอนายนำกำลังไปคือมันแปลกคือว่าจำต้นไม้สองต้นได้นะปากทางเข้าหมู่บ้านแต่มันหาหมู่บ้านไม่เจอไงคุณเป้ นี่แหละคือ
อืม
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องผีไม่หวือหวามันอาจจะไม่อะไรแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วมีคนที่เขายังอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยอะไรประมาณนั้นนะเรื่องมันก็มีประมาณนี้ครับ
เออ เรื่องนี้ผมมองเป็นเหมือนกับเป็นพุทธคุณอย่าง อย่าง อย่างหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เรื่องอะไรแบบเนี้ย ที่อย่างที่คุณหนึ่งบอกตั้งแต่แรกอะ
ครับ
คนดีผีคุ้ม เออ
ใช
เอ่อ ประมาณนั้น แล้วก็ในสงครามอะผมเชื่อว่านะครับ เชื่อว่าต่าง หลาย ๆ คนเนี่ย พอมันอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ โอ้โฮ เฮ้ย ผมว่ามันก็ยากนะที่จะควบคุมต่าง ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การดูแลใครก็แล้วแต่ คือสถานการณ์ถ้ามันยิ่งเลวร้ายไป ไปกว่านั้น มันก็ต้องเอาตัวรอด ถูกต้องไหมครับ อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครที่จะแอบเข้ามา ก็ต้องมีโคดลับกันแบบเนี้ย เออ เนี่ย อันเนี้ยผมเคยได้ยิน
ใช่
เออ
มันเป็นรหัสลับที่จะเข้าอย่างสมอย่างอย่างอย่างรหัสลับเนี่ยคือเราจะรู้กันระหว่างเนี่ยเขาว่าเขาถามบอกเป้อย่างเงี้ยถ้าคุณตอบก๊อกก๊อกไม่ได้คือคุณไม่ใช่พวกเราแล้วประมาณนั้น
ใช่ครับ เออ
ครับ
แล้วก็มันแปลกสักนิดหนึ่ง คุณหนึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ทำไม ตอนช่วงแรกอะหาหมู่บ้านกัน โอ้โฮ ตั้งนานไม่เจอ เออ จำทางเข้าหมู่บ้านได้
ใช่ครับ
แต่ แต่มันเกิดอะไร มันเกิดเหตุการณ์อะไร มันมีอะไรบางอย่างที่มันบังตา เพราะอะไรคุณหนึ่งคิดว่า
ผมคิดว่านะ
อืม
น่าจะเป็นเหมือนกับ เทวดาเขาแบบดลบันดาลไม่ให้เราเจอหรือเปล่า
อ้อ
แล้วทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งนะคุณเป้เดี๋ยวผมเล่าเสริมนิดนึง
ครับ
หลังจากที่นายแกเกษียณออกมาอยู่แบบเป็นนายทหารเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วอ่ะผมเป็นทหารผมก็ไปรับใช้เนาะพอจนวันหนึ่งวันที่แกเกษียณอายุราชการเนี่ย แกให้ผมไปย้ายแฟลตเพราะแฟลตที่อยู่ตรงดอนเมืองเนี่ยแฟลตทหารสื่อสารเนี่ย แกให้ผมไปย้ายย้ายของผมก็ย้าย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 เสร็จมันเหลือหิ้งพระไง คุณเป้เชื่อไหมว่าผมเนี่ย ไปจับเอาพระเป็นพระคล้ายๆกับพระดินปั้นนี่แหละแต่ว่าพอไปจับดูนะเนื้อพระกระเทาะ
อืม
เนื้อเนื้อพระเนี่ยจากดินกระเทาะออกมากลายเป็นพระเนื้อชินเนื้อเงินน่ะเป็นพระเชียงแสน
เออ
เป็นพระเชียงแสนและที่เด็ดกว่านั้นคือพอผมยกยกพระขึ้นมาเนี่ย ข้างในบริเวณท้องพระจะเป็นโป่งๆใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่ามันมีระเบิด ที เอ็น ที อ่ะ
โอ๊ย
ที่แกเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงสงครามอ่ะประมาณครึ่งปอนด์ อยู่ใต้ฐานพระแล้วคือมันปริแล้วอ่ะมันเปล่งเหมือนแบตเตอรี่ที่มันบวมจัดๆแล้วอ่ะ
เออ
ผมก็เลยเอาพระน่ะครอบไว้เหมือนเดิมนะ
อุ๊ย เออ
โอ้นายนายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนาย แกเข้ามาเปิดดูบอกโอ้ยหา ที เอ็น ที เว้ยแกก็เลยรีบอ่ะเอา ที เอ็น ที อ่ะ ใส่ไว้ในฐานพระอ่ะและ
อืม
ก็คือเอา ที เอ็น ที ใส่ในพานแล้วเอาพระเอาพระครอบไว้อ่ะแล้วให้ผมถืออ่ะและแกขับรถไปลพบุรีเพื่อที่จะเอาไปทำลายอ่ะ
อือฮึ ครับ
แกบอกว่าแกเก็บมาตั้งแต่แกเก็บมาตั้งแต่ ตอนที่แกออกจากเขาค้อมาคืออย่างว่าแหละยุทธภัณฑ์มันก็เหลือเยอะใช่ไหมติดตัวแกมาใช่ไหมแกก็เลยเก็บไว้ไง
ครับ
คือเก็บจนลืมอ่ะคุณเป้
อืม
อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นพุทธคุณพระช่วยไว้หรือเปล่านะเพราะว่าโอ้โหระเบิดที่บวมจนแบบ บวมจนไม่รู้จะบวมยังไงอ่ะ
อืม ก็
และแกใส่พานให้ผมถือ <laughs> คิดดูดิไอ้ขับรถไปลพบุรีกันนะไปให้พอเอาไปถึงเอาไปถึงที่ไอ้ที่เขาศูนย์ฝึกยิงกันน่ะไอ้ที่ว่าทำลายวัตถุระเบิดน่ะ
เออ
เอาไปวางไว้เอาเอายางครอบครอบไว้อะขับรถออกมาได้สักพักนึงอ่ะจนแบบ คือกลัวแล้ว
อืม
ก็ทหารก็ทำลายกันไปตามไปตามระเบียบเขาเพราะระเบิดมันน่าจะแบบ มันเต็มที่แล้วอ่ะความบวมของมันน่ะ
อืม ครับ เออ
ครับ
นั่นก็เป็น อาจจะเป็นอย่างที่คุณหนึ่งบอกครับ หรืออาจจะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่า อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่มันไม่เกิดระเบิดขึ้นมาใน ใน ในระหว่างนั้น
ใช่
เออ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นทางพุทธคุณของ
ครับ
หรือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของของพระรูปนั้น
ครับ
องค์นั้นที่คอยคุ้มดูแลปกปักรักษาคน
ครับ ครับ
คนแถวนั้นอยู่ อะไรแบบเนี้ยเนาะ
ครับ
เออได้ครับคุณหนึ่ง
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับ นะครับ
อ่าก็
อา
อาจจะไม่หวือหวาอาจจะไม่แบบ
ไม่เป็นไรครับ
น่ากลัวแต่ถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็แวะไปนะครับแวะไปรำลึกความหลังที่เขาค้อไปหาผู้ใหญ่มงไปหาตาอาดหัวล้านไป
อืม
คือแบบไปคือแบบนึกไประลึกนึกถึงแบบเอ้ยเขามานั่งคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยคือแบบ
ครับ
ระลึกถึงอดีตนะเพราะตอนผมเป็นทหารผมจะไปบ่อยมากที่เขาค้อเนี่ยเพราะว่าอายผมแบบคือเขาสนิทสนมกับพวกมงพวกอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม อืมๆ
แล้วก็ไปวันนั้นก็ไปเจอกันก็ทักทายกันกับผู้ยงผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่มงรุ่นพ่อแกเสียชีวิตไปแล้วแกขาขาดนะแกโดนระเบิด
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่มงรุ่นพ่อก็นี่ก็เหลือรุ่นลูกที่ที่ดูแลชาวมงอยู่นะครับ
อืม นะครับ โอเคครับคุณหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สไตล์คุณหนึ่งก็ยังเป็นคนที่เล่าเรื่องได้ฉะฉาน
ครับ
แล้วก็สนุกเหมือนเดิม คุณหนึ่งก่อนที่เราจะวางสายมีอะไรฝากไว้สักนิดหนึ่งไหมครับ
ครับ โอ้ยไม่ฝากไม่อะไรหรอกก็เหมือนเดิมมาแหละก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบ
หรืออะไร เออ ใช่ วันที่ยี่สิบ
เนาะตามไปติดตามฝากติดตามรายการก๊อกก๊อกของคุณเป้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
นะครับ ช่วงนี้คุณหนึ่งก็อาจจะมา
แล้ววันที่สิบเจ็ดอ่าวันที่สิบเจ็ดนี้นะไปชมไลฟ์สดที่เพจเกียร์แปดโกดได้นะครับเพราะว่า
อา
มีแขกรับเชิญสั่งตรงมาจาก
อืม
เชียงราย
สิบเจ็ด ตรงกับวัน
แขกรับเชิญ วันที่สิบเจ็ดน่าจะเป็นวันวันอังคารหรือเปล่าสั่งตรงมาจากเชียงรายเลยส่งตรงมาเลยเพราะเขาต้องมาอัดรายการที่
โอ้ย เออ
Workpoint ไงผมเลยล็อกตัวมาเลยเดี๋ยวพาไปยำนะครับเดี๋ยวพาไปยำสถานที่น่ากลัว
เออ คือ เสียดาย เสียดาย ผมไม่ดูสด
เพราะว่าคนคนนี้เขา
เออ
ไม่คนคนนี้เขาไม่ไม่เชื่อเรื่องผีอ่าเดี๋ยวผมจัดให้
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมจัดให้
นะครับ ก็ติด ก็ติดตามทาง
มันมัน
ก็ติดตามทางเพจของคุณหนึ่งนะ เกียร์แปดโกสต์เนาะ
อ่าอาจจะมีอาจจะมี
เออ
ครูทรนอนรถเข็นศพไปร่วมด้วยนะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าแกว่างหรือเปล่าเออนี่แหละเดี๋ยวเอาครูทรไปด่าด่ามันมันโชว์
<chuckles> เออ ครับ <chuckles> ได้ครับ เดี๋ยวผม
ครับผม
น่าจะต้อง ดูดูแห้งดูย้อนหลังเพราะว่าผม
ได้ไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหา
เออ ครับ
เอาที่สะดวกเลย
ครับคุณหนึ่งอ่าโอเคขอบคุณขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับแล้วก็ก่อนวางสายเช่นเดิมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ ครับก็ถ้าเราผิดพลาดยังไงไม่สนุกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเรื่องมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ
ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ